มาเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมความสว่างของไฟฉายเครื่องบิน M สิบเก้า ซึ่งเป็นไฟฉายหน้าจอไซส์ยักษ์ในช่วงเวลานี้ครับความแรงความพุ่งความเข้มเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำแสงใช้ได้ไหมสำหรับตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านครับ M สิบเก้า รุ่นพัฒนานะครับเป็นตัวโลโก้เลเซอร์นะครับหน้าจอดิจิตอลปุ่มกดคู่และเป็นที่ชาร์จ Type C ด้วยครับเดี๋ยวพามาดูแสงครับ ที่เปิดอยู่นี้เป็นลำแสงสีเหลืองนะครับใช้ส่องสัตว์ได้ค่อนข้างดีนะครับลำแสงส่องตรงพุ่งไกลไฟเข้มมากเลยครับเปิดใช้งานได้ไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมงขึ้นไปเลยนะครับสามารถที่จะปรับแสงได้ครับสว่างกลางไฟกระพริบเร็วหรือถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะเร่งหรี่แสงไฟแบบช้าๆครับกดหนึ่งครั้งแล้วกดแช่ตัวไฟจะค่อยๆอ่อนกำลังลงครับแบบนี้ครับก็จะใช้งานได้ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับในกล่องประกอบไปด้วยเลนส์เปลี่ยนแสงด้วยนะครับซื้อหนึ่งตัวได้ถึงสามแสงเลยมีเลนส์น้ำเงินเลนส์เหลืองเอาไปปรับใช้กันได้ครับตามความชื่นชอบของเรานะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสั่งซื้อครับรีบจัดกันได้เลยครับก่อนจะปรับราคาขึ้นหลังเทศกาลปีใหม่และนี่คือสุดยอดของความสว่างแรงแสงพุ่งไกลไฟเครื่องบิน M สิบเก้า ไซส์ยักษ์จอโตฝากเอาไว้ด้วยครับ